นี่คือกระเป๋าที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPawRawPawครับ ช่องPawRawPawของเราจะมีการอัพคลิปทุกวันพุธ ตอน 5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอน 10 โมงเช้านะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกระเป๋า ถามว่าทำไมถึงต้องมาพูดถึงกระเป๋า โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้มันมีดีอะไร ผมเชื่อว่าผู้ชายแทบทุกคนครับต้องการเดินตัวปลิว ก็คือไม่ต้องมีกระเป๋าก็ได้ มีแค่ กระเป๋าตังค์กับ มือถือหนึ่งเครื่องก็ใช้ชีวิตได้แล้ว แต่ผมก็เชื่ออีกว่า หลายๆสถานการณ์มันก็บังคับให้เราต้องพกอะไรบางอย่าง อย่างเช่นแบตสำรอง iPad ไว้ทำงานอะไรเงี้ยครับ ผมคิดว่าบางที การหากระเป๋าดีๆสักใบมาใส่มันยาก เพราะบางครั้งลุคในการแต่งกายของเราอาจจะ ดูเป็นทางการ แต่ว่ากระเป๋าที่เรามีแล้วใส่พวกนั้นได้ มันเป็นกระเป๋าแบบแนวสปอร์ต บางทีมันก็ขัดลุคกันอยู่เหมือนกัน ทีนี้ มันจะมีกระเป๋าไหนไหมที่ใช้ได้ทั้งงานกลางวัน งานกลางคืน รวมไปถึงงานที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จะแต่งตัวสปอร์ตก็ได้ จะแต่งตัว เป็นทางการก็ใช้ได้ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ กระเป๋าคลัชของ Takeo Kikuchi ครับ Takeo Kikuchi เนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์จากญี่ปุ่นนะครับ เขามีสาขาใหญ่ที่โตเกียว ตึกใหญ่ทีเดียว แล้วก็ เจ้าตัวนี้มีขายที่สยามพารากอน รวมไปถึงไอคอนสยาม ทีนี้ เห็น แบบนี้ ในนี้มันจุอะไรได้บ้าง ผมใส่ของมาแล้ว ผมจะแกะออกมาให้ดู ก่อนอื่นเลยผมจะมาพูดถึงไซส์ของมันก่อนนะครับ ผมจะวัดกันสดๆตรงนี้ให้เห็นกระตาไปเลยนะครับว่า ตัวเนี้ย มันมีความกว้างมาติความยาวกระเป๋าแนวเนี้ยแนวนอนเนี่ยประมาณ 28 เซน ความสูงของมันประมาณ 22 เซน นะครับ ตอนนี้น้ำมันที่ตรงนี้แอบหนาหน่อย แอบหนาหน่อย มันอยู่ที่ ประมาณ 8 เซน นะครับ ตัวนี้ใส่อะไรได้บ้าง คุณสมบัติของมันเบื้องต้น มันมีช่อง ด้านข้าง มันสามารถใส่ของเล็กๆเพียวๆได้นะครับ เช่นซอง เงินทอน ตั๋ว อะไรก็ตามที่คิดว่า มันไม่สำคัญใส่ไว้ตรงนี้ได้ครับ อีกในหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ครับสายของมัน ถ้าคุณไม่อยาก ใช้ตอนนี้คุณก็เก็บ ยัดไปเลย พอยัดเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นกระเป๋าคลัชคุณสามารถถือกระเป๋าอย่างนี้หนีบกระจักกระแลก็ได้ แล้วก็เดินไปเดินมาสำหรับคนที่อยากจะถือกระเป๋า มันดีไซน์ออกมาให้เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ มีสายสะพายก็สบายกว่า นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันเป็น โลหะที่สามารถถอดออกได้ นะครับ จะถอดให้ดู อย่างนี้เอง แล้วก็ถือไปถือมา ซึ่งถ้ามีสายจะถอดทำไมเนาะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บางคนอาจจะชอบเป็นสไตล์นั้น ขอใส่แป๊บนึง ตัวนี้ผมใช้มาปีนึงแล้วนะผมคิดว่า มันแข็งแรงทนทาน แล้วก็สีไม่เฟดด้วยเห็นปะสีมันยังดูเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้สายนี่ขออธิบายนิดนึงมันเหมือนคล้ายๆสาย safety belt ครับค่อนข้าง แข็งแรงทีเดียว มาเรามาดูว่าความจุเท่านี้ใส่อะไรได้บ้างแต่เท่านี้ผมก็ ต้องพกกระดาษเช็ดมือ AirPods Pro ช่องไลฟ์สไตล์ของเรานอกจากน้ำหอมแล้วเราก็ต้องมีตัวนี้ครับ ผ้าเช็ดรองเท้า พอมีรองเท้าเราก็ต้องมีถุงเท้าเผื่อ ไว้สำรอง ไม่เพียงแค่นั้น เรายังมี กระดาษเช็ดแว่น จากมูจิ เท้าสะอาดและตาเข้าสะอาดด้วยนะช่องหน้า มีอะไร ต่อมา ในส่วนของ ช่องใหญ่ ซึ่งบุด้วยผ้า เรามีตัวนี้ ที่ชาร์จแบตสำรอง และเราก็จะมี สิ่งที่ต้องใช้ ก็คือ iPad ไซส์นี้เป็นไซส์ iPad Pro รุ่น 2018 something ก็คือ มันไซส์ใกล้เคียงกับ Ipad Air ปัจจุบัน แล้วก็ iPad Pro ปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าใครมีรุ่นใหม่ก็คือใส่ได้ แล้วก็ ยังมี สมุด อันนี้สมุดที่ยังไม่ได้ใช้ สมุดนี้เป็น Bullet Journal จาก A Piece of Paper นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันเร็วๆนี้ครับ ช่องข้างในครับมันจะมี น่าจะมองไม่เห็นกัน มันจะมี2ช่อง ด้านข้าง มันสามารถใส่น้ำหอมสำรองเราได้ พกไป2กลิ่น แล้วก็ ใส่สเปรย์แอลกอฮอล์ได้ด้วย ปากกา หมดแล้ว ของเยอะขนาดนี้อยู่ในกระเป๋า ไปแค่นี้ได้ ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับ ราคาไม่แรงเลย ราคา ในพารากอนราคาเต็มที่ประมาณ 3,500 แต่ว่าเขาลดราคาบ่อย ผมซื้อประมาณ 2,800 ประมาณนี้ มัน เนี่ยถ้าสมมติยังไม่ใส่อะไรมันบางๆแค่นี้เลย สมมติผมจะใส่ให้มันดูไม่ตุงแบบ พอใช้สำหรับบางคนนะครับ iPad เครื่องชาร์จสำรอง power bank นะครับ น้ำหอม ปากกา แล้วก็ AirPods กระดาษเช็ดมือกระดาษเช็ดแว่น รู้สึก มาแค่นี้ เนี่ยครับ มัน ถือเป็นคลัชได้จริงๆ แล้วก็สะพายได้ดี นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เห็นไหมครับ พอมันเป็นสีดำอ่ะ มันก็สามารถ ใส่ได้กับทุกชุด ใส่เสื้อสีขาวก็ใส่ได้ เสื้อเชิ้ตก็ใส่ได้ ใส่เดินทางไปเดินทางมาได้แทบทุกที่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เลย ทีนี้ บอกราคาไปแล้ว ทีนี้กลุ่มเป้าหมายผมว่า เหมาะสำหรับคนที่ใช้ iPad เครื่องหนึ่งก็สามารถทำงานได้ หรือเรียนได้ นักศึกษาใช้ได้ดีครับ เหมาะกับชุดนักศึกษาคุณแน่นอน เดี๋ยวนี้บางคนไปเวทได้ เพราะฉะนั้นก็สบายๆแล้ว คนทำงานก็น่าจะเหมาะนะครับ ผมว่า มัน คนสมัยเนี้ยแทบจะไม่ต้องพกอะไรไปเยอะแยะ บางคนแทบไม่ต้องพกโน้ตบุ๊กเลยสักถ้าใครไม่ต้องพกโน้ตบุ๊ก อยากได้ลุค casual casual พกน้อยๆ minimal minimal ผมว่าตัวนี้โอเคเลยครับ ผู้หญิงใช้ได้ไหม ผู้หญิงก็ใช้ได้ ผมว่า สายมันปรับได้ ถ้าความยาวปกติมันจะอยู่ที่ ตัว เอวของผมใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเป็น คุณผู้หญิง น่าจะประมาณนี้ มันก็ไม่ได้ดูใหญ่ ก็ยัง พกเป็น cross body ได้เป็น กึ่งกึ่ง belt bag ถ้าใครชอบเล็กๆหน่อย ก็อย่างนี้ได้ เจ้าตัวนี้ จริงๆมี3สีนะครับ มีเป็น สีดำล้วนอย่างนี้ สีเทา แล้วก็ข้างหน้าเป็นสีเทา แล้วก็ ข้างหน้าเป็นสี เนวี่มีมา3สีเท่าที่ผม อัปเดตในวันนี้นะครับ ส่วนเจ้าตรงนี้เป็น กึ่งกึ่งหนังสังเคราะห์ หนังเทียม เฉพาะด้านหน้า นะครับ เพราะว่า ดมแล้วไม่มีกลิ่น ตรงนี้เป็นผ้าทั้งหมดก็เช่นพับเอา วันไหนวันใดวันหนึ่งถ้าคุณ ไปช้อปปิ้งแล้วเกิดของมันใหญ่มันยาวกว่าที่ กระเป๋ามันแนวนอนมันทำได้ คุณก็ ยังสามารถที่จะเปิดออกมาตรงนี้ แล้วก็ ใส่เป็นแนวตั้งสมมตินี้มันใหญ่เกิน จริงๆมันใส่ได้แนวนอนเนาะ ก็ใส่แนวตั้งได้ มันก็จะเป็นทรงนี้ แต่มันจะนะประหลาดๆหน่อย ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันจะเป็นจริงๆ ก็ใส่ได้ครับ อันนี้ผมปรับสายก่อนถ้าตั้งแนวตั้งแล้วมันจะเป็นยังไง ปรื๊ด นี่ เนี่ยมันก็จะใส่อย่างนี้ แล้วก็ดึงไปเดินมาได้ แต่มันจะดู ไม่ค่อยโอเค ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง แต่ว่าถ้ามันจะเป็นจริงๆ คุณก็สามารถทำให้มันตั้งอย่างนี้ได้ สำหรับราคาประมาณนี้ แบรนด์ดีไซเนอร์ที่ นอกจากเขาจะทำกระเป๋าใบนี้แล้วเขายังทำพวกเสื้อที่เป็นแนวคลาสสิกคลาสสิกหน่อย ญี่ปุ่นชอบใส่อย่างเงี้ยครับ เสื้อ blazer เสื้อแจ็คเก็ตเขาก็สวยๆเยอะแยะ แต่ราคา แรงนิดนึง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณต้องการสินค้าแบรนด์เนม ก็คือ แบรนด์เนมในมุมมองที่ว่าเขาค่อนข้างพิถีพิถัน โดยเฉพาะคนงานญี่ปุ่นมันจะค่อนข้างเรียบและก็ใช้ได้ทุกสถานการณ์ครับ คุณเคยได้ยินมาบ้างใช่ไหมครับว่าสินค้าแบรนด์เนมมันต่างจากสินค้าทั่วไปที่ทำมาไม่กี่ร้อยบาท หรือสินค้าก๊อปยังไง เขาบอกให้ดูที่ซิป อันนี้นะครับเป็นซิป ให้มันโฟกัสที่ซิปก่อน ซิปตัวนี้คือมันลื่นมาก และนี่คือใช้มา1 ปีแล้ว สภาพการรูดซิปก็ยัง ทำงานได้ดีอยู่ ผมว่า ถ้าผ่านมาปีหนึ่งนะมันยังอยู่ในสภาพที่ไม่เก่าเลย ผมว่า ผมไปขายต่อผมว่า ก็ยังได้ราคาประมาณเดิมนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันก็น่าลงทุน แต่ไม่ใช่แบรนด์เนมที่ใครๆเขาก็เล่นกัน ตัวนี้ผมแค่มาแนะนำให้พวกคุณทุกคนที่อยู่ในช่องเนี่ย ได้ เห็นว่าเฮ้ย ของดีไม่จำเป็นต้องราคาแพง ของดีดีไซเนอร์ดีๆ ราคาไม่แรงก็มีเยอะ อันนี้ไม่ได้มาจากสปอนเซอร์นะครับ อันนี้ คือใช้งานจริงๆ เพราะฉะนั้น ผมไม่รู้ว่าเขาจะขายถึงเมื่อไหร่ แต่ว่าผมว่ามัน เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนที่เดินทางโดยรถไฟฟ้า เดินทางไปทำงานโดยต้องการพกของเล็กๆ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ โอเคครับ งั้น คลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมารีวิวกันใหม่ในตัวอื่น ปอยอีกหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ